สิ่งที่ทำสมาธิได้ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือไม่ต้องคิดอะไร แล้วก็เอาใจอยู่กับสักเรื่องเรื่องหนึ่ง จริง ๆ แล้วจะหลับตาหรือจะลืมตาก็ไม่ผิด แต่การที่ลืมตาแล้วคุณจะนิ่งมันยากไงเลยจะหลับตาดีกว่า เราให้สมาธิอยู่ที่ลมหายใจ ฟังตามผมนะ หายใจเข้า เลิกคิดนะครับ เสียงคุณ ขอให้หูคุณ อยู่ที่เสียงผมอย่างเดียว แล้วก็ทำตามผมที่ผมบอก หายใจเข้านะช้าๆช้าๆให้ลึกที่สุดเท่าที่เราเคยทำได้ ลึกอีกครับ ลึกอีก ลึกอีก หายใจออกผ่อนออกค่อยๆผ่อนนะช้าๆ 5% 10% 25 30 35 40ผ่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแล้วหมดแล้วออกไปอีกออกไปอีกออกไปอีก อันนี้คือหนึ่งรอบ ค่อยๆจนหมดแล้วนะลมหมดลมหมดปอดแล้วนะหายใจเข้าช้าๆช้าๆหายใจเข้า เข้า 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 หายใจออก ออก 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 จิตคุณอยู่ที่เสียงผมอย่างเดียวไม่ต้องคิดเรื่องอื่นหายใจเข้า เข้า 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 เข้าแล้วเก็บไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้ ทีนี้หายใจออก ออก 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 หายใจเข้าครับเข้าช้าๆนะค่อยๆหายใจเข้าไม่ต้องปื้ดเดียวให้หมดหายใจเข้าช้าๆช้าๆช้าๆเอาให้แน่นเลยนะแน่นจนแน่นปอดเลยแล้วค้างแป๊บหนึ่งนะ1 2 3หายใจออก ออก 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 หายใจเข้านะช้าๆช้าๆให้ลึกที่สุดเท่าที่เราเคยทำได้ลึกอีกครับลึกอีก ลึกอีก หายใจออกผ่อนออกค่อยๆผ่อนนะช้าๆ 5% 10% 25 30 35 40ผ่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแล้วหมดแล้วออกไปอีกออกไปอีกออกไปอีก อันนี้คือหนึ่งรอบ ค่อยๆจนหมดแล้วนะลมหมดลมหมดปอดแล้วนะหายใจเข้าช้าๆช้าๆหายใจเข้า เข้า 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 หายใจออก ออก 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 จิตคุณอยู่ที่เสียงผมอย่างเดียวไม่ต้องคิดเรื่องอื่นหายใจเข้า เข้า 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 แล้วเก็บไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้ ทีนี้หายใจออก ออก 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 หายใจเข้าครับ เข้าช้าๆนะค่อยๆหายใจเข้าไม่ต้องปื้ดเดียวให้หมดหายใจเข้าช้าๆช้าๆช้าๆเอาให้แน่นเลยนะแน่นจนแน่นปอดเลยแล้วค้างแป๊บหนึ่งนะ1 2 3หายใจออก ออก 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 หายใจเข้านะช้าๆช้าๆให้ลึกที่สุดเท่าที่เราเคยทำได้ลึกอีกครับลึกอีก ลึกอีก หายใจออกผ่อนออกค่อยๆผ่อนนะช้าๆ 5% 10% 25 30 35 40ผ่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแล้วหมดแล้วออกไปอีกออกไปอีกออกไปอีก อันนี้คือหนึ่งรอบ ค่อยๆจนหมดแล้วนะลมหมดลมหมดปอดแล้วนะหายใจเข้าช้าๆช้าๆหายใจเข้า เข้า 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 หายใจออก ออก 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 จิตคุณอยู่ที่เสียงผมอย่างเดียวไม่ต้องคิดเรื่องอื่นหายใจเข้า เข้า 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 เข้าแล้วเก็บไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้ ทีนี้หายใจออก ออก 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 หายใจเข้าครับเข้าช้าๆนะค่อยๆหายใจเข้าไม่ต้องปื้ดเดียวให้หมดหายใจเข้าช้าๆช้าๆช้าๆเอาให้แน่นเลยนะแน่นจนแน่นปอดเลยแล้วค้างแป๊บหนึ่งนะ1 2 3หายใจออก ออก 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 เงียบไหมอ่ะพิมพ์เลยเงียบไหมใครแชร์ให้ผมนะครับผมขอให้ถูกรางวัลสมรางวัลสมหวังสมหมายทุกเรื่องขอบคุณที่แชร์ให้และกดถูกใจกดติดตามขอบคุณมากเลยนะครับ